ว่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch Lite นะเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดกระทัดรัดนะฮะท่านผู้ชมนะ เล่นกับเจ้าตัวเกม DRAGON BALL Z KAKAROT Awakening นะท่านผู้ชมนะไปโหลดไปซื้อมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะนี่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ซื้อในส่วนของเจ้าตัวเครื่องไว้ให้นะครับทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองเลยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวแผ่นนะครับแผ่นก็จะแปะไว้ให้เช่นเดียวกันนะครับมีภาษาไทยด้วยนะท่านผู้ชมนะอย่าลืมซื้อเวอร์ชันที่เป็นภาษาไทยนะครับเราจะพูดถึงตัวเครื่องก่อนเลยนะท่านผู้ชมนะตัวเครื่องเนี่ยความแรง 0.4 teraflop นะท่านผู้ชมมันถือว่าแรงมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเครื่องเล่นเกมพกพาในยุคปัจจุบันนะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็ มันแบตมันอยู่นานมากเลยนะครับอยู่นานที่สุดในรุ่นแล้วนะท่านผู้ชมนะอยู่ประมาณ3ถึง6ชั่วโมงนะท่านผู้ชมนะมีแบต 3,600 มิลลิแอมนะครับท่านผู้ชมนะขนาดหน้าจอ 5.5 นิ้วนะครับเป็น HD นะท่านผู้ชมนะขออภัยที่ตกบ่อยนะครับมันยุงมันบินผ่านครับ มาคนดูเราจะเล่นกันเลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะลิงก์ซื้ออยู่ด้านหน้าคำยายคลิปมือ 2 อยู่ประมาณ ตัวเครื่องนี่อยู่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 มือหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 6 ถึง 7,000 นะครับมาเล่นกันเลยนะครับหนีดราก้อนบอลโนตึงโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้ย ลงมาครับกด L L แล้วก็ X คามิคามิห้าเป็นไงล่ะ โอเคเราชาร์จพลังก่อนนะครับ เข้าไปต่อยครับสวย นี่เลยครับ เฮ้ยโอ้ยหลบเกือบหลบมันไม่ทัน นี่เป็นไงล่ะพลังขึ้นเต่าไปเลย ฉันจะจบเกมมันเดี๋ยวนี้แหละ โอ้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  โอ้ยลาดิสแม่งโหดจัด ตั้งการตั้งการตั้งการ เอาว่า กาดแตกคนดู เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดูผมจะแปลงร่างไงวะ super attack เฮ้ยโอ้โหแม่งกดผิด นี่เลยครับ ขอชาร์จพลังหน่อยดิ สวย นี่เป็นไงล่ะกด X ชาร์จพลังจนค้างนะครับแล้วก็จะได้พลังโหดขึ้นกว่าเดิมเฮ้ยมันหลบได้เอาอีกแล้ว วู้ฮู้วู้ฮู้โอ้ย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  บิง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 รัวๆบิงรัวๆกด B มันเป็นบิงนะคนดูนะ นี่เลยต่อยเลยนะครับเพิ่ม damage มาแล้ว หลบครับสวยสวยสวยได้อยู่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 เฮ้ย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  นี่เลยเข้าไปต่อยเลย พลังคลื่นเต่าอัดเข้าไปอีกทีนึง ฉันจะจบเกมเดี๋ยวนี้แหละมาสิก็มาสิครับ ก็มาสิครับอุ๊ยอุ๊ยแรง อุ๊ยแรงอุ๊ยโอ้โหตั้งการไม่ได้เลย ป้า เอ้ยเอ้ยจะตายคนดู โอ้ยมันโหดจังวะ หลบไม่ได้เลย นี่เดี๋ยวพลังคลื่นเต่าอัดเข้าไปก่อน มียาไหมยาผมไม่ได้เอาเข้ามาเลยว่ะ ต่อยต่อยต่อยสวยต่อย หลบก่อนครับหลบก่อนครับสวย นี่เลยพลังขึ้นเต่าเว้ยลบได้อีก ชาร์จพลังก่อนดิ เอาดิลาดิส นี่เลยแลกกันเลยลาดิสสวย ต่อยต่อยต่อยสวย นี่เลยพลังขึ้นเต่าอัดอีกรอบนึง โอ้ยตอนนี้แหละคนดูเราต้องหลบหลบรัวๆเลย หลบรัวๆหลบรัวๆหลบรัวๆวู้ฮู้วู้ฮู้อุ้ย ว้าจะตาย ว้าไม่Game's over retry ต่อครับอีกรอบหนึ่งนี่ Battle again ลาดิสมันโหดจริงคนดู โอ้ย หลบก่อนหลบก่อน นี่เดี๋ยวพลังขึ้นเต่าไปเลย ชาร์จแต่พลังนะไว้ตอนนี้ This time over เอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแรงแรงคนดูเราต้องหลบเราต้องหลบดีๆหลบดีๆหลบดี นี่เลยครับ โอ้ย กำปั้นกำปั้น หลบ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 โอ้โหเกือบหลบไม่ทัน นี่เลย หลบก่อนครับชาร์จพลังก่อน ส่ง skill ไปครับสวย ต่อยต่อยให้มันกระเด็นไปก่อน นี่เลยอัดไปเลยสวน ลาดิสแม่งโหดจัดๆเลยนะคนดูขอชาร์จพลังก่อนผมพยายามจะไม่ โดนมันโจมตีบ่อยนะครับ หลบมาครับ นี่เลยอุ้ยหลบได้ แกเก่งมากเลยนะ สวย พลังขึ้นเต่าซับซ้อน กลับมาดิ นี่เป็นไงล่ะอัดเข้าไปเลย ก็มาดิ ใส่เลยดิครับโอ้ยโอ้โห มันเคาน์เตอร์ หลบหลบหลบอันนี้หลบ มันจะมีจังหวะนะครับให้เราหลบนะ โอ้ โอ้โห skill แม่งแรงจัดอ้าว โดนนะโดนนะ โดนนะโดนนะ อัดแบบต่อเนื่อง อุ้ย นี่ดิ เอาสิ ไป โอ้มันมาอีกแล้ว skill นี้อีกแล้ว โลมาโลมาสวยสวยโอ้โอ้ โอ้โอ้ ต้องตั้งการ์ดไว้ นี่เนี่ยเป็นไงล่ะเขามีใครมีห้าคืนเพราะว่า ต่อยเข้าไปครับสวย อุ้ยพลังเราหมด นี่ดิอัดเข้าไปเลย มันเหลือแถบเลือดอีก2คนดู นี่ดิสวนเลยดิครับ <laughs> ว้า เจอคืนมั่ง อุ้ย นี่เด็เป็นไงล่ะกำปั้นโอ้โหย เอาอีกแล้วท่านี้อีกแล้ว มาดีมาดีหลบได้หลบได้หลบอยู่หลบอยู่ โอ้ย ผมต้องตั้งการ์ดไว้นะคุณดูนะ อุ้ยการ์ดแตก อุ้ยเรียบร้อย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน อีกนิดนึงเราจะชนะมันแล้วคนดู โอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยทำไมโดนทุกดอก นี่เลยอัดเลยเลยครับสวย พลังพลังพลังสวยสวยอัดไปนี่ ชนะแล้ววู้ฮู้ เย้ ชนะลาดิสมา โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมDRAGON BALL Z นะครับ KAKAROT A New Power Awakens นะท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้อเจ้าตัวเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับผมจะแปะไว้ให้เนาะท่านผู้ชมเนาะกดเข้าไปได้นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยส่วนเจ้าตัวเครื่องนะฮะก็จะอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกัน ราคาประมาณ 3-4 พันนะถ้าเป็นมือ 2 มือ 1 จะอยู่ที่ประมาณ 7,000 นะอันนี้ก็อยู่ที่งบว่าแล้วแต่งบละกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยผมอยากได้แบบว่าคุ้มๆหน่อยก็ซื้อมือ 2 เอานะครับแล้วก็ไปเก็บเงินไปซื้อแผ่นเกมเอาเนาะมันจะคุ้มกว่านะครับส่วนใครแบบว่าต้องการประกันนะครับท่านผู้ชมนะไม่ขัดเรื่อง กำลังทรัพย์นะครับก็ซื้อมือหนึ่งก็ได้นะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า